สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนการทำตัวหนังสือขนาดใหญ่และหนานะครับ เต็มขนาดของกระดาษ A4 พอดี เนื่องจากนะครับมีคนดูคลิปการสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Word แล้วมาคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำตัวหนังสือขนาดใหญ่ให้หน่อยเพื่อที่จะได้ไปทำสื่อนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการตั้งค่าหน้ากระดาษโดยไปที่ Layout จากนั้นไปที่ Margin แล้วเลือก Custom Margin นะครับ จากนั้นผมจะตั้งค่ากระดาษนะครับให้เป็นแนวนอน แล้วเปลี่ยนระยะขอบกระดาษบนล่างซ้ายขวา ให้มีระยะขอบ 0.5 เซนติเมตร จากนั้นกดโอเค ต่อไปนะครับให้เรามาที่หน้า Home นะครับ แล้วเลือกคำที่เราต้องการพิมพ์ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าหนังสือ จากนั้นให้เลือกฟอนต์ สำหรับผมนะครับจะเลือกฟอนต์ไทยสารบรรณนะครับ เมื่อเลือกฟอนต์เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกขนาดตัวหนังสือนะครับ ให้ใหญ่ตามที่เราต้องการ ในตัวโปรแกรมนะครับจะให้ขนาดตัวหนังสือที่ใหญ่ที่สุดก็คือ 72 นะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับให้ใหญ่กว่านี้ได้ โดยพิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการลงไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะใส่ 300 แล้วกด Enter ลงไปครับ ถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือยังไม่ใหญ่ตามที่เราต้องการนะครับ สามารถปรับตัวเลขเพิ่มหรือลดลงได้นะครับ ผมจะลองแก้เป็น 400 ดูนะครับ จากนั้นทำตัวหนังสือนะครับ ให้เป็นตัวหนานะครับ โดยเลือกที่ Bold นะครับ จากนั้นจัดคำว่าหนังสือนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ ครับ ถ้าใครยังรู้สึกว่าตัวหนังสือยังดูเรียบไปนะครับ สามารถใส่เอฟเฟกต์นะครับในตัวหนังสือได้โดยนะครับ โดยเลือกที่บริเวณตรงนี้นะครับ Text Effect and Typography นะครับ ตรงนี้ จะเห็นว่านะครับมีรูปแบบตัวหนังสือให้เลือกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะเลือกลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีเงานิดหน่อยครับ หรือนะครับใครอยากเปลี่ยนสีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยเลือกที่สีที่เราต้องการ โดยผมจะเลือกสีเขียวแล้วกันครับ ครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ตัวหนังสือเราเนี่ยมันจะลอยขึ้นนะครับ จะไม่ได้อยู่บริเวณระดับกึ่งกลางหน้ากระดาษที่เราต้องการนะครับ เรานะครับจะทำการปรับนะครับให้ตัวหนังสือนะครับ ลงมานะครับ โดยให้สังเกตบริเวณด้านซ้ายนะครับ จะมีไม้บรรทัดอยู่นะครับ ให้นำเมาส์นะครับมาวางไว้ระหว่างไม้บรรทัดที่เป็นสีเทาและสีขาวนะครับ ให้เราคลิกค้างไว้แล้วสามารถดึงหรือลากเมาส์ลงมานะครับ จากนั้นก็ให้เราดูนะครับว่าตัวหนังสือเนี่ยได้ระดับความสูงที่เราต้องการแล้วหรือยัง ถ้าพอดีนะครับ อยู่กึ่งกลางแล้วให้เราทำการปล่อยเมาส์นะครับ ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการทำตัวหนังสือให้มีขนาดใหญ่เท่ากระดาษ A4 นะครับ แต่ผมนะครับมีเพิ่มเติมนะครับให้นะครับ การใส่กรอบนะครับของกระดาษทั้ง 4 ด้านนะครับ วิธีการใส่กรอบกระดาษนะครับ ให้ทำตามได้ดังนี้ครับ เลือกที่ 1 Design นะครับ จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์รูปกระดาษ A4 แล้วมีขอบสีเหลืองนะครับ ให้คลิกที่ Page Border นะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาที่คำว่า Art นะครับ คลิกที่บริเวณสามเหลี่ยมด้านข้างนะครับ จากนั้นจะเห็นภาพของกรอบกระดาษมากมายนะครับ แต่ที่ผมจะทำให้ดูจะเลือกรูปหัวใจนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ จะสังเกตว่านะครับเส้นขอบขึ้นมาเป็นรูปภาพนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าภาพเล็กไปสามารถปรับเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ โดยมาที่เดิมนะครับ คลิกที่ Design จากนั้นไปที่ Page Border นะครับ จากนั้นเลือก Width นะครับ ปรับขนาดรูปภาพนะครับ โดยผมจะเลือก 20 แล้วกันครับ จากนั้นนะครับเราจะสังเกตว่าเส้นขอบของเราเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าเส้นขอบของเราเนี่ยมาบังตัวหนังสือนะครับ เราสามารถปรับตัวหนังสือให้มีขนาดเล็กลงได้นะครับ โดยผมนะครับจะปรับขนาดตัวหนังสือจาก 400 ให้เหลือเพียงแค่ 380 ครับ เสร็จแล้วครับ การปรับตัวหนังสือให้มีขนาดใหญ่พอดีกับกระดาษ A4 ไม่รู้ว่าจะตรงกับความต้องการของท่านที่มาคอมเมนต์หรือเปล่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ